หน้าหลังเครื่องพ่อดู ไหนประตูอยู่ไหน ใช่ล่ะ ไหน มีสองประตู
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่ที่
มีสองประตู
บ่อลุงเอกนะคะ บ่อตกปลาลุงเอกที่มี ที่สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ เรามาถึงเมื่อกี้นะคะ ก็กำลังกางเต็นท์กันนะคะ เวลาหนูเข้าหนูถอดรองเท้าสิลูก นายแม่ให้ดูบรรยากาศเราเพิ่งมาถึงนะจ๊ะ รถก็จะจอดอย่างนี้ ก็จะกางเต็นท์สองหลัง บี้ เนี่ยค่ะ คนไม่เยอะนะคะ ปลอดโปร่งค่ะทุกคน แม่จะเลือกครอบครัวเราจะเลือกมาแต่ ที่แบบคนไม่เยอะนะเนี่ยบอก แล้วก็จะเป็นซุ้มเนี่ยซุ้มแต่แม่เราจองซุ้มนี้เพราะซุ้มนี้จะไว้ทำกับข้าวกินข้าวอะไรกัน บรรยากาศก็โอเคนะทุกคน ลานกางเต็นท์มีบ่อตกปลาแต่มีลานกางเต็นท์ด้วย โอ้ได้ตากแดดเหรอลูก ไม่ร้อนเหรอ ตอนนี้กำลังกางเต็นท์กันอยู่นะคะ
ต่อไหมพ่อลูก
เดี๋ยวของเราก็จะมี เยอะอยู่หลังรถ พี่เป็นอะไรลูก มาสิลูกมาเข้าห้องก่อน ใส่รองเท้า ไปแตกแดดให้ผู้ชายให้พี่กับพ่อทำ
เสียบเข้าตัวเหล็กยังลูก
นั่งรอหน่อย
เดี๋ยวนะดันไหมพ่อดันมา
เอาแน่นๆนะลูก
ดันมา ดันมาลูกดันมา
ลูกเสือต้องทำได้ดิ
ดันมาลูกดัน
มันนอนที่อื่นไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนเต็นท์ใช่ไหม ไม่ได้นอนเต็นท์ใช่ไหมลูก
เต็นท์มันดื้อใช่เต็นท์มันดื้อ
เข้าร่มดิ
เข้าเหล็กแล้วเนาะ ประมาณแล้วนะ
ฝั่งนี้ทำไมมันเอียง
อยู่แน่ไหมลูก นี่นะตรงนี้เราไม่ใช่จับรายละเอียด ตายแล้วต้องเจอ วะ กางไม่เป็นด้วย
นั่นแหละ นั่นแหละถูกแล้วคุม
แรงไหม เราก็ต้องดึง
พี่ไปช่วยจับพี่ เอาแล้วจับแล้วจับแล้ว
แต่ไม่ถึงแม่มาช่วยเดี๋ยวนี้เลยแม่ตัวยาวอ่ะ
จับไว้จับไว้ เบาลูก
ไหนไอ้ที่
ข้างล่าง ใช่ต้องทิ่มกับข้างล่าง เอาด้วยกันอ่ะทิ่มด้วยกันอ่ะ
มันดึงต่างหากไหมอ่ะ
หมุยก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อ่ะกิ้วมาตรงนี้โลกใจพ่อก่อนพ่อจะถืออย่างนี้
โอ้นี่ของเรานะคะ นี่จะถ่ายนี่หน่อยสปอนเซอร์ไม่เข้าเลยนะ สปอนเซอร์ไม่ปิดเลย แม่จะให้ดูของที่มาตั้งปิกนิกก็ มี3 ลังนะทุกคน3 ลัง อันนี้ลังนี้คือ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือเป็นลังของสด มีของสดมีเนื้อหมูมี อะไรอยู่ในนี้มีผักอะไรน้ำจิ้มแล้วก็อันนี้คือที่แม่ให้ดูเมื่อกี้ นะคะ เป็นเครื่องดื่ม ลังนี้ก็เป็นแค่พวกของขนมเล็กน้อย
ยัดตัวนี้ลูกรูนี้ลูก
<laughs> กางเต็นท์ได้เต็นท์หนึ่งนะคะทุกคนนี่ค่ะ
อันนี้เต็นท์ของหนูกับพี่อ้วน
ฉีด อ้าว
ผมประคองเลยนะไม่ต้องดึงนะเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวก็จะดัน
ไม่ได้ดิ เต็นท์ของหนูพี่ว่าอยู่ฝั่งนี้เป็นเด็กมันจะได้มีวิว โอเคป่ะ โอเคป่ะ เอาฉีดแอลกอฮอล์ให้แม่หน่อยพ่นทั่วเลยข้างในอ่ะ
ไปยังไปแล้วบอก
พ่นให้ทั่ว
จับนอนเลยลูกนอนแล้วเก็บเรื่อยๆจนไปเจอหมุดมันอ่ะ
พ่นให้ทั่ว พ่นข้างๆพื้นอะไรเงี้ย
เก็บหมุดมันเลย
เอาให้ทั่วนะลูก
เก็บยัง
โอเคค่ะก่อนเดี๋ยวเราค่อยปูอะไร
เก็บยังลูก ไปเรื่อยๆ
อันนี้เราเอาเต็นท์มา2 หลังนะคะ อีกหลังหนึ่ง
เก็บแล้วนะทีนี้พ่อจะดันสูงนะ เก็บแล้วนะ
พอแล้วลูกเดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวค่อยเอามาฉีดอีกหลังหนึ่งฉีดตรงนั้นพอแล้วลูก
ออกให้นะลูก
นั่งข้างในแหละไม่ต้องออกมามันร้อน
ไหนขอดูหน่อยดิดูคนทำหน่อยดิ
ให้ดูไกลๆ บรรยากาศใช้ได้เลยอะทุกคนนะ มันจะมีไฟฟ้าให้ด้วยนะทุกคนนี่ตรงนี้ไฟฟ้าไอเอา สาย พ่อแล้วมันจะถึงไหมเนี่ย
สายไฟทั้งสองม้วน
ถึงใช่ไหม แล้วก็มีอีกครอบครัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มาด้วยกัน มาก่อนเราสักพักนึงได้มั้งมานานแล้วเนี่ยบรรยากาศดีมากทุกคน <laughs> ถ้าไม่ทะเลาะกันนะอะไรก็มีความสุข ถ้าไม่งอนกัน
สอดใต้ล่างหรือว่าไง
สอดเข้ารูเลย หลุดละหนูพยายามอย่าให้มันหลุดจากป้องนะ
แต่มีคนงอนแล้วหนึ่งเมื่อกี้ เต็นท์มันเท่ากันป่ะวัน เหรอ เออน่ารักอะข้าง <laughs> ค่ะทุกคนเสร็จแล้วจ้า
สีเหลืองเดียวลูกไอ้สีดำ
<laughs> เสร็จแล้วเต็นท์เราเสร็จแล้ว นี่ สองหลังนะคะ โอเค วันนี้มาถึงแล้วก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน ฉีดพ่นแอลกอฮอล์เรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ตัดคลิปนี้ก่อนนะนี่คือเป็นคลิปแรกเนาะ เดี๋ยวคลิปสองค่อยเจอกันอีกทีจ้าช่วง เย็นๆหน่อยค่ำๆหน่อยนะ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวค่อยมา อัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะอีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังลูก
เต็นท์กลางเต็นท์ อันนั้นคือจะเอาไว้ทำอะไร ไว้นั่งเล่นเหรอ อุ้ยตกใจหมด อุ้ยสวยหอมไหม
หอม
หอมมากเนี่ยคือคนดอกกาสะลองนี่ค่ะมีต้นด้วยมีต้นนี่
แต่ดูข้างล่างดีเขาอย่างเยอะอ่ะ
เนี่ย ต้นกาสะลอง เดี๋ยวไปเดินไปดู
นี่อันนี้หนูเจ็บอ่ะหนูเก็บอันที่สดๆทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยสดๆเอาเก็บอีก
อุ้ยอันนั้นมันสวยจ้ะ
มาเอามาอีกก็ได้เนี่ยค่ะทุกคน
สวย
นี่ต้นกาสะลองต้นดอกบีบ หนูจะเหยียบมันดิเยอะแยะเลย มาให้แม่ก่อนแล้วทีนี้หนูเก็บใหม่เก็บอีกนะเก็บเยอะๆ โอเคไหมคะ
โอเคได้เลย
ขออนุญาตเก็บนะคะแบบ
เออนั่นแหละ น้ำพ่ออยู่ไหนวะ
นู่นอยู่ข้างหลัง ไปแล้วว่ะคลิปแรก <laughs> บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกคลิปสอง